อัปเดตข่าววันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของ Traditional Market หลายข่าวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับ แล้วก็ตลาดโลกนะครับ รวมไปถึงฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ที่เพิ่งดีดตัวกลับขึ้นมา มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter นะครับ แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราหรืออยากจะดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติมสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนที่จะไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะพูดถึงกิจกรรมนะครับของทางลองทุนนะ ตอนนี้ที่เราจัดอยู่นะ แล้วก็จัดถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ คือเราแจกเสื้อลองทุนนะครับ ที่เป็นโลโก้กระทิงนะครับ แล้วก็มีเขียนว่าลองทุนด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดลองดูจากตัวแบบตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเราแจกทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ ฉลองครบรอบลองทุนเนี่ยเพจของเรา Facebook นะครับ ครบ สามร้อย follower นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ให้การสนับสนุนกันนะครับ บางคนเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยฉันอยากได้เสื้อเนี่ยฉันเข้ามาซื้อได้ทางไหนบ้างนะครับ ของเรายังไม่มีจำหน่ายเนาะ แต่เราจัดกิจกรรมอยู่ตอนนี้ก็เข้าไปร่วมกันได้ ก็จะเป็นกิจกรรมในการแชร์ความรู้นะครับ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนของเรานะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเรามีการเอ่อเรื่อง worst case ที่เราเจอมาหรือว่าประสบการณ์ทางด้านการลงทุนที่เลวร้ายเนี่ยเราก็มาแชร์กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้กันเพิ่มเติม แล้วก็เผื่อจะได้มี community เหมือนแบบการสื่อสารกัน แล้วก็ให้ความรู้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของเรานะครับ คราวนี้ผมอยากจะพูดถึงข่าวแรกนะครับ ที่เราจะมาคุยกันนะครับ ก็คือทางฝั่งของสภาพตลาดอัปเดตกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทางฝั่งของ Bitcoin เนี่ยเมื่อเช้าดีดตัวกลับขึ้นมาจากแถวประมาณ สองหมื่นหกพัน นะที่ลงไปต่ำสุดนะครับ ช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะขึ้นมาประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ก็ขึ้นมาแถวระดับประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ขึ้นมายืนได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนาะยืน สามหมื่นหนึ่งพัน ได้ แล้วก็ทางฝั่งของเงินบาทเนาะก็ขึ้นมาแถวประมาณ ล้านเจ็ดหมื่นนะครับ ตอนนี้เนาะอยากให้เพื่อนดูฝั่งของดาวโจนส์นิดนึงนะว่าวันศุกร์เนี่ย ปิดมาค่อนข้างดีเลยนะถ้าดูในภาพ day นะครับ ตอนนี้บวกมาประมาณ สี่ร้อย กว่าจุดนะครับ แล้วก็ NASDAQ บวกมา สี่ร้อย กว่าจุดนะครับ ฝั่งของฮั่งเส็งนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดดูมันบวกมาประมาณ ห้าร้อย กว่าจุดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดตลาดไทยวันนี้น่าจะมีสัญญาณดีๆหลายอย่างเนาะที่น่าจะมีการปรับตัวได้นะครับ ขยับตัวในทิศทางที่ดีได้นะฮะ ฝั่งฮั่งเส็งก็บวกมา ห้าร้อย กว่าจุดนะครับ คราวนี้ของ Luna เนี่ย Luna ที่มีประเด็นนะครับ ประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนาะ ตอนนี้ มีการ drop ลงมาจากจุดสูงสุดนะ ถึง bottom ตรงแถวๆนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองวัดให้กับเพื่อนๆดู ก็ถ้าใครที่เข้าไปเทรดอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ผมก็พยายามเตือนเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ว่ามันมีความเสี่ยงแล้วก็ หลายๆคนมองเป็นเรื่อง การพนันหรือว่าการเก็งกำไรซะมากเกินนะครับคือเอ่อ อยากจะให้ดูได้ว่า volume นะครับ volume ในการเทรดของ Binance เนาะแล้วก็ volume ในการเทรดของ Bitkub เนี่ยฝั่ง Luna เนี่ยมันพุ่งติดอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือคนเนี่ยให้ความ สนใจมากๆ แล้วก็เข้าไปเทรดกันเยอะมากๆเลย ซึ่งถ้าดูจากตัวราคามันเนี่ยราคามันปรับลงมาขนาดนี้เนี่ยมันไม่ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งกับมันแล้วนะครับ ก็คือมันมีความ น่ากลัวอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ผมก็ออกมาเตือนเพื่อนหลายคนนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นเหมือนการขัดลาภเลยนะ อยากจะให้เพื่อนเนี่ยคิดก่อนเนาะประเมินความเสี่ยงในเรื่องการเทรดการลงทุนของเราก่อนที่จะเข้าไปเทรดมันนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงอยู่นะฮะโอเค มันลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจากยอดเนี่ยก็จะอาจจะมีคนเจ็บเพิ่มขึ้นนะครับ จากตรงนี้เนาะต้องระมัดระวังกันนะครับ เตือนอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงข่าวแรกกันหน่อยนะครับ ข่าวแรกเนี่ยเราจะพูดถึงการเติบโตของทาง อี ยู นะครับที่เขาตัดการเติบโตหรือว่า จี ดี พี เนี่ยลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า inflation ที่มันเกิดขึ้นอยู่นะครับ คือเกิดขึ้นทั่วโลกแหละนะครับสำหรับ inflation เดี๋ยวขยับลงไปดูด้านล่างกัน ตัว จี ดี พี เนี่ย เขามีการปรับลงจากตัวเลขประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงมาที่ สองเปอร์เซ็นต์ ละนะครับสำหรับ อี ยู นะครับ แล้วก็ตัว inflation เนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมาประมาณเท่าหนึ่งได้เลยนะครับ จากประมาณ สาม กว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของฝั่ง อี ยู เนาะที่หลายๆคนกังวลอยู่เพราะว่าตัวเลขพวกนี้ก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจของโลกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของ Terra กันว่า Terra เนี่ย จากที่เราพูดว่ามันมีการ drop ลงมานะครับประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยลงมาจากประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม peak ๆที่สุดนะครับลงมาเหลือศูนย์นี่นี่นี่ที่เป็นจุดๆๆอะนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงดีนะฮะก็ศูนย์จุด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 นะครับก็คือลงมาเหลือศูนย์นั่นเองเอ่อถ้าวันเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือลงมาเกือบหมดนะฮะคราวนี้มันมีผู้เสียหายจากฝั่งของ Terra เนี่ยรวบรวมทั้งหมดทั้งโลกนะครับที่เป็นคนเอ่อคนเทรดคนลงทุนนะครับมารวมๆประมาณ สี่จุดห้า billion สี่จุดห้า billion เนี่ยมันประมาณเอ่อ สี่จุดห้า หมื่น ล้านดอลลาร์นะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า ล้านล้านบาทเลยก็ถือว่าเยอะมากนะอันนี้คือความเสียหายจากทั่วโลกนะครับรวมถึงตัว Luna แล้วก็ตัว Terra ยู เอส ดี ด้วยก็คือ ยู เอส ดี ที นั่นเองนะครับก็นี้มามา sharing กับเพื่อนๆนะว่า วิกฤตครั้งนี้มีการเสียหายเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยทั่วโลกนะครับโอเคข่าวที่สองนะฮะก็คือทางฝั่งของ ARK นะครับ ARK Investment เนี่ยหรือเอ่อ ทาง Cathie Wood เนี่ยที่เขาออกมาซื้อนะครับตัว Coinbase ก็คือซื้อเพิ่มอีกนะครับเอ่อ getting more info นะครับก็คือซื้อเข้าไปอีกเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะฮะล่าสุดเนี่ย เขาแอดเพิ่มเข้าไปประมาณเอ่อ แปดแสนหกหมื่น แชร์แล้วคือคือ แปดแสนหกหมื่น หุ้นนั่นเองในอาทิตย์นี้นะครับก็ไปดูในฝั่งของกราฟ Coinbase กันนิดนึงว่าเป็นยังไงอยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่ามันปรับตัวลงมาเยอะแล้วระดับหนึ่งนะครับ อย่างของ MicroStrategy ก็ปรับตัวลงมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูของภาพ day นิดนึงว่าเป็นยังไงนะฮะ คือลงมาจากประมาณสามร้อยนะ สามร้อยไหม สามร้อยหกสิบ นะครับ ที่ขึ้นใน peak ตอนนี้ลงมาที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ก็ปรับตัวทำ new low ลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ Coinbase ทางคุณป้า Cathie Wood ก็เข้าไปซื้อเพิ่มนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตัวกระแสของหุ้น tech เนี่ยมีการปรับตัวลงมาเยอะมากเลยนะครับ โอเคข่าวถัดมานะครับ อยากจะให้ดูในฝั่งของการวิเคราะห์ของ Bitcoin นิดนึงทาง Cointelegraph นะครับ ที่เขาออกมาวิเคราะห์นะว่าตัว Stablecoin เนี่ยตอนนี้ไซส์ของการเทรดหรือว่าคนที่เข้าไปถือเนี่ยฝั่งของ ยู เอส ดี ที เนี่ยยังมีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นต่อนะฮะแต่ฝั่งของ ยู เอส ดี ซี เนี่ยมีการปรับตัวลงละหลังจากนี้นะครับ Binance ก็เหมือนกันนะ Binance ยู เอส ดี นะครับแล้วก็เหรียญ DAI ก็เป็นอันดับ สี่ อันดับ ห้า นะฮะคราวนี้ อยากจะให้เพื่อนๆดูว่าเขาวิเคราะห์ว่าทาง Bitcoin ตัว Bitcoin เนี่ยมันจะมีการปรับตัวยังไงบ้างนะครับจาก Market Cap นะที่เขาพูดถึงว่ามันมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ Bitcoin for Boomer นะฮะปรับตัวลงมาจากประมาณ หนึ่งจุดสองห้า อันนี้คือขนาดไซส์นะครับขนาดไซส์ของมัน trillion นะครับปรับลงมาเหลือประมาณประมาณ แปดแสนอ่ะหก เจ็ดแสนโทษทีนะครับ เจ็ดแสน billion นะครับเอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบ billion โทษทีนะฮะจาก หนึ่งจุดห้า T นะครับก็ปรับลงมาประมาณครึ่งหนึ่งได้เลยนะแล้วก็ในฝั่งของเหรียญที่เป็นเอาคอยหลายตัวเนี่ยลงมากันเยอะมากๆนะฮะ โอเค เรามาคุยกันฝั่งของ Ethereum กันบ้างว่า Ethereum เนี่ยเขาบอกว่ามันมีความอันตรายที่มันจะ crash ลงมาต่อนะจาก price technical นะครับ pattern ที่เขาดูนะครับทาง ของทาง Cointelegraph นะ แล้วเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง เขาบอกว่าเอ่อ อี ที เอช เนี่ย มีโอกาสที่จะลงไปแถวๆประมาณ หนึ่งจุดห้า ได้เลยนะครับเนี่ยด้านบนเขาบอกว่าเอ่อ อี ที เอช price to หนึ่งจุดห้า มีโอกาสนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าดูจาก price pattern เนี่ยในฝั่งของ two hour กราฟ สอง ชั่วโมงนะครับที่เป็น อี ที เอช เทียบกับ ยู เอส ดี เนี่ยมีการบีบของราคาที่เป็นลักษณะ pattern แบบนี้ก็คือ pattern แบบคล้ายๆแบบ triangle สามเหลี่ยมนะครับที่บีบแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่เบรกลงได้ แต่จริงๆเนี่ยมันจะมีเคสที่สามารถเบรกขึ้นได้เหมือนกันนะนะครับก็มีทั้งสองเคสนะแต่เขา forecast จากการที่ตอนนี้ตลาดมันเป็น bearish อยู่นะครับอาจจะมีการพักตัวที่ดีดตัวกลับขึ้นมา แล้วก็เบรกลงต่อได้นะครับสำหรับเทคนิค ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือลักษณะของภาพ weekly นะครับคือภาพรายสัปดาห์นะครับของตัว อี ที เอช เนาะที่มีการลงมาในโซนที่เขาเรียกว่าเป็น demand zone ก็คือโซนที่มีความต้องการเป็นโซนที่แบบ discount ลงมา แล้วมีคนที่ต้องการจะสะสมอยู่ในแถวโซนนั้นนะครับ ก็คือ demand zone นั่นเอง อันนี้ก็เป็นข่าวของฝั่ง อี ที เอช นะที่เรามาฝากกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในข่าวสุดท้ายกันนะครับ วนกลับมาที่ traditional market กันหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้บริษัทในซาอุดิอาระเบียที่เป็นบริษัทน้ำมันเนี่ย อัตราเขาเรียกว่า profit เนี่ยโตกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับใน first quarter เพราะว่าตัวราคา price นะครับ price ตัวน้ำมันนะครับที่มีการเติบโตขึ้น แล้วก็มีการ ปรับตัวขึ้นนะคือตัวยอดขายที่เป็น net income ของเขาเนี่ยก็คือโดยรวมนะ สามสิบเก้าจุดห้า billion นะครับก็ถ้าเกิดคิดเป็นเงินบาทเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนะครับโดยประมาณนะ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทนะครับตรงนี้เขามีการปรับตัวขึ้นของตัว income เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะที่เขาบอกนะครับก็ถือว่าถ้าเราดูจาก price ราคานะไปดู price ราคานิดนึงว่าเป็นยังไงในฝั่งของน้ำมันนะครับเปรียบเทียบกันดู อ่า ยู เอส Oil นะครับ ยู เอส Oil มีการปรับตัวขึ้น เห็นไหมฮะ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเลยนะในภาพ week อ่ะดูในภาพ week หน่อยในภาพ week ก็ปรับตัวขึ้นนะครับยังมีลักษณะของเอ่อ bullish bullish trend อยู่ค่อนข้างชัดเจนเลยค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็เอ่อ อาร์ เอส ไอ เนี่ยขึ้นมาเหนือเจ็ดสิบละก็คืออยู่แถวแถว overbought ละมีการซื้อกันมากนะครับสำหรับภาพมันนะคือในภาพมันถ้าเกิด overbought เนี่ยถือว่า bullish มากๆนะครับก็แต่ต้องรอดูนะหลังจากนี้นะครับเพราะว่ามันก็จะมีข่าวของฝั่งบัฟเฟตต์เนาะที่เขาเข้าไปซื้อบริษัทน้ำมันเพิ่มนะครับซื้อเพิ่มอีกเยอะเลยนะฮะก็เป็นช่วงช้อปปิ้งของเขาแต่เขาก็เลือกซื้อบริษัทที่มีเขาเรียกว่าบริษัทที่มีการแบบเป็น uptrend อยู่แล้วนะไม่ได้ซื้อบริษัทที่แบบมัน discount ลงมาเยอะๆอย่างเช่นพวกหุ้น tech ต่างๆนะครับ Netflix ก็ลงมาเยอะมากเลยแต่เขาก็ไม่ได้เข้าไปซื้อนะสำหรับบัฟเฟตต์นะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวที่มาอัปเดตนะครับสำหรับเพื่อนๆวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ อัปเดตข่าววันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ Traditional Market นะครับหลายๆข่าวเลยรวมไปถึงทางด้านน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับที่มีการดีดตัวกลับขึ้นมา รวมไปถึงฝั่งของ Cryptocurrency นะครับที่มีการดีดกลับขึ้นมาที่ สามหมื่นหนึ่งพัน ละนะครับขึ้นมายืนเนาะของ Bitcoin นะฮะแล้วถ้าเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ